It looks like it.
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ ตอนนี้ประมาณ
He had a fling.
6 โมงกว่าแล้วค่ะ
Who's he married with?
สวยมากค่ะ
Another fella who's like a heavy metal man with like
ท้องฟ้า สวยมากเลยค่ะ ก็เป็นสี
proper hardcore heavy metal.
ส้มสวยๆเนาะ
Yeah, I think they did.
อันนี้
She had a baby.
นี่ค่ะ มุมกว้างค่ะ
I wonder if it was his.
เป็นบรรยากาศกำลังสวยค่ะ ตอนนี้บรรยากาศเย็นสบาย วิวก็สวยด้วยค่ะ นี่ค่ะ เบ็ดก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ ปลาก็ยังไม่มากิน นี่ ค่ะ
Thank you so much. Miss you much, big
สวยมาก
boss. Big hug.
นี่ค่ะ จะให้เพื่อนๆดู ท้องฟ้าตรงนี้สีส้มสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ
He's a drummer though, wasn't he? Eh?
ตามฝั่งก็เริ่มเปิดไฟเปิดอะไรแล้วสวยนะคะ
How long ago was that? Years old, eh? He was a hell of a drummer.
What do you mean? How do you think he was good?
Yeah.
นู่นค่ะ
Never saw him.
มุมนี้ก็สวยค่ะ
You saw him do
อันนี้คือ มุมด้านหน้านะคะ
duet with
นี่ค่ะ
the drum team.
แม่ย่านางสวยมาก
That's films, isn't it?
นี่ค่ะ
สวัสดีครับพมพม
น้ำสีฟ้าทะเลสวยมากเลย
จุ๊บจุ๊บ Oh.
Oi.
อันนี้คือมุมด้านหน้านะคะ
No.
มุมด้านข้างก็จะเป็นท้องฟ้าสีส้มค่ะ นี่ค่ะ
What?
ด้านข้าง
Let's go have a look then. I'll go look.
You tell me. You tell me.
ให้เพื่อนๆดูวิวทะเลสวยๆค่ะ ฟังเสียงคลื่น เย็นสบายๆเนาะ นับจะพูดเบาๆ
Yeah?
ให้เพื่อนๆชมวิวบรรยากาศ สบายๆเนาะ จะได้ไม่รำคาญเสียงนับ <laughs> นี่ค่ะพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว นี่ค่ะ วิวท้องฟ้าสีส้มสวยมากค่ะ ฟังเสียงน้ำทะเลนะคะ นี่ค่ะ มาฝั่งขวามือก็จะเป็นพระจันทร์ขึ้นค่ะ เป็นมีพระจันทร์ค่ะ ฝั่งซ้ายตะกี้เป็นพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็เป็น ท้องฟ้าสีส้มเนาะ พอมาฝั่งขวาพระจันทร์ขึ้นแล้วค่ะ สวยมากเลยนู่นค่ะ พระจันทร์ขึ้นสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ สวยค่ะ ให้เพื่อนๆดูพระจันทร์ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศช่วงนี้สวยมากค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายก็จะเป็นท้องฟ้าสีส้มเพราะพระอาทิตย์เพิ่งจะตกลงไปนะคะ เพิ่งจะตก นี่ค่ะ ท้องฟ้าสีส้มสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นับจะให้ดูรอบๆ พอวนมาฝั่งขวามือ ก็จะมีพระจันทร์นะคะ บรรยากาศดีสวยมากๆเลยค่ะ สวยค่ะ นับก็เริ่มเหนื่อย เริ่มหมดแรงค่ะ มาตั้งแต่บ่าย 3 โมงเนาะ เดี๋ยวก็คงจะกลับเข้าฝั่งแล้วค่ะ คงจะอยู่ไม่ถึง2 ทุ่มเพราะว่าหิวกันละ นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆฟังเสียงน้ำทะเล แล้วก็พระอาทิตย์ตกดินไปนะคะ นับก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ ไม่ได้บรรยายอะไรมาก ให้เพื่อนๆดูวิวทะเล ท้องฟ้าสีส้มสวยๆค่ะ
สวัสดีครับ
ตัวก่อกวนมาอีกแล้ว <laughs> เอเดน ตัวป่วน
I want.
<laughs> Yes, you know I tell <laughs> รู้ตัวอีกนะ <laughs>
Oi.
บรรยากาศเย็นสบายค่ะ บรรยากาศสวยมากค่ะ นี่ค่ะ ฟังเสียงน้ำทะเล แล้วก็ไอ้นี่ไปเนาะ พักผ่อนแบบสบายๆไปค่ะ เปิดฟังแล้วก็นอนหลับได้เลยนะคะเนี่ย นับจะพยายามพูดไม่เยอะค่ะ ให้เพื่อนๆฟังเสียงคลื่นทะเลแล้วก็วิวสวยๆค่ะ